สองสองห้า ตราตรึงจินตนาการของคนทั้งโลกอย่างรวดเร็ว มีกระทั่งข้อเสนอให้เปลี่ยน Antonov สองสองห้า เป็นเครื่องบินสำราญ
มีข้อเสนอพิลึกจากคนรวยต่างประเทศ เสนอให้มันเป็นเครื่องบินโรงแรม ให้มีห้องและห้องสวีทที่ชั้นบน และมีสระว่ายน้ำกับคาสิโนชั้นล่างด้วย
อะไรจะขนาดนั้น
และจะมีกี่คนที่จะได้ขึ้นมาเพลิดเพลินบนเครื่องบินสำราญลำนี้
เครื่องบินลำนี้นี่สามารถจะรับคนได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน
นี่เป็นข้อเท็จจริงบางอย่างสำหรับคุณ เครื่องบินโดยสารที่รับน้ำหนักได้มากที่สุดวันนี้ เครื่อง โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด สี่ร้อย สามารถรับผู้โดยสารได้ ห้าร้อยยี่สิบสี่ คนเมื่อบรรทุกเต็มที่ หากปรับเปลี่ยน Antonov สองสองห้า มันจะสามารถแบกคนได้มากกว่านั้นถึง สาม เท่า บูรานได้ขึ้นบินอวกาศเพียงเที่ยวเดียว และ Antonov สองสองห้า ก็เพิ่งจะเหินฟ้าเพียงไม่กี่ปี เมื่อเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนโลก และยุติความฝันอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับเครื่องบินเจ็ตลำยักษ์
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตล่มสลาย และโครงการอวกาศ ซึ่งรวมไปถึงเครื่องบินลำนี้ก็ขาดเงินทุนและงบประมาณ
บอริส เยลซิน ยกเลิกโครงการอวกาศเพราะขาดเงินทุนและด้วยอีกเหตุผลหนึ่ง กลายเป็นว่าผู้จัดการโครงการคือหนึ่งในผู้วางแผนการพยายามปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราชันแห่งฟากฟ้ากลายเป็นเพียงขยะชิ้นยักษ์ ชิ้นส่วนของมันถูกถอดไปใช้กับเครื่องเจ็ตลำอื่น Antonov สองสองห้า ลำเดียวในโลกค่อยๆถูกแยกชิ้น มันช่วยไม่ให้บริษัทที่พัฒนามันขึ้นต้องล้มไปเพราะพิษเศรษฐกิจ
มันจำเป็นจะต้องจอดนิ่งเพราะว่าขาดเงินทุน มันจอดนิ่งอยู่นานถึง แปด ปี
เครื่องบินเจ็ตที่ถูกสร้างเพื่อการแข่งขันในช่วงสงครามเย็นจะเกิดใหม่กลายเป็นเครื่องมือทุนนิยม